เพื่อที่จะมาดูว่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาอุบัติเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุจราจรที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตในจังหวัดอุบลมีกี่รายและแต่ละรายเกิดจากสาเหตุอะไร เราจะได้มาวิเคราะห์ปัญหาสรุปปัญหาได้ถูกนะครับ ไปที่คุณธนโชติอยู่ในสายกับเราครับ สวัสดีครับคุณธนโชติครับ
สวัสดีครับอาจารย์สุชัยครับ
ครับคุณธนโชติครับ สรุปในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีอุบัติเหตุที่ทำให้เกิดเสียชีวิตกี่รายครับในอุบลราชธานีของเรา
ผมสรุปตั้งแต่ต้นเดือนแล้วกันนะครับ
อ๋อครับได้ครับ
ที่หนึ่งถึง เมื่อวานนี้สิบเอ็ดนะครับ
ครับ
คือมีผู้เสียชีวิตนะครับจากอุบัติเหตุนะครับแล้วจำนวนห้ารายนะครับ
ตายไปห้ารายแล้วนะฮะ
ชีวิตในที่เกิดเหตุหมดเลย
ในที่เกิดเหตุหมดเลยนะครับ
ครับผม
อ๋อ อ้าวเริ่มจากรายแรกเลยครับ
รายแรกนะครับเมื่อวันที่สามธันวานะครับเมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะฮะก็มีเป็นอุบัติเหตุรถเก๋ง ชนนะครับนายชมแก่นนาคำอายุห้าสิบเก้าปีนะฮะ
ครับ
ที่ หน้าตลาดสดเทศบาลตำบลบ้านกอกอำเภอเคืองในนะครับ
โอ้
ชีวิตในที่เกิดเหตุ
ครับ
ครับผม
สาเหตุเพราะ
สาเหตุนี่ น่าจะเป็นเพราะว่าช่วงหน้าหนาวนะครับมืด
มืด
มืดเร็วนะครับแล้วก็รถรถเก๋งมาด้วยความเร็วสูง
อืม ครับผม
ก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุ
โอ้เพราะมืดมองไม่เห็นนะฮะ
ใช่ครับ
ครับ ครับ
มืดครับผม
ครับ รายที่สองฮะ
รายที่สองนี้เมื่อวันที่หกนะครับหกธันวาเนาะเป็น
ครับ
รถจักรยานยนต์นะครับชนกับรถปิกอัพอ่ารถปิกอัพชนแล้วก็หลบหนีไปนะครับที่น้องชนิดาภาชื่นตา
โอ้ โอ้เด็กโรงเรียนเบญ
ชั้นม ห้า โรงเรียนเบญนะครับที่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ครับ ครับ
ครับ อันนี้ก็เกิดจากความเร็วและเมาสุรานะครับที่
เหตุเกิดตอน คน
ตามไปจับได้ที่บ้านนะครับเพราะหลังจากเกิดเหตุก็รถปิกอัพคันนี้ก็หลบหนีไป
โอ้ คนขับรถปิกอัพเมาสุรา
ครับใช่ครับ
น้องเรียนเบญนี่เกิดตอน กลางวันด้วยนะฮะ บ่ายสอง
ตอนกลางวันครับประมาณบ่ายสองครับน้องเขาซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์เพื่อนไป
โอ้โห ครับผม ครับ ครับ รายที่สามครับ
รายที่สามนะครับเกิดเหตุวันที่เจ็ดนะครับเจ็ดเดือนธันวา
ครับ
อันนี้เป็นอุบัติเหตุ จักรยานยนต์ล้มเองนะครับที่บ้านแม่อำเภอบุญทลิกนะครับ
บุญทริก
ที่นายอนุชิตจำปาทองอายุยี่สิบสี่ปี
ครับ
ครับก็ตีสามนะครับคาดว่าน่าจะง่วงและเมา
โอ้ ง่วงและเมาตีสามนะฮะ บุญทริก
ครับใช่
ครับ ครับ รายที่สี่ครับ
เป็นทางตรงด้วยนะ <laughs> รถทางตรงครับผม
โอ้ครับ
รายที่สี่วันเดียวกันครับ วันที่ สันนิษฐานคือไปเจอพบศพคุณตาตอนประมาณหกโมงเช้านะครับ
คุณตาครับ
เป็นที่หน้าโรงเรียนบ้านโพมูลเป็นรถเก๋งชนคนเดินถนนนะครับแล้วก็รถเก๋งหลบหนีไป
ครับ
ทีนี้ญาติ จากจากการสอบถามทายาทก็คือ เมื่อเมื่อช่วงกลางวันของวันที่วันที่หกเนี่ยคุณตามีอาการลมชัก
โอ้
หนึ่งหกเก้านำส่งโรงพยาบาลวาริน
ครับ
ครับหลังจากรับยาเสร็จคุณตาบอกจะกลับบ้านเองนะครับแล้วก็
อ่า
อ่าเข้าใจว่าเดินนะฮะเดิน
ครับ
มาจนถึงที่เกิดเหตุ
โอ้
ประมาณตีสองมีชาวบ้านได้ยินว่าเสียงเหมือนรถชนอะไร
ตีสอง
แล้วก็มาพบศพคุณตาตอนเช้านะครับ
ไอ้ยา
ของวันที่เจ็ด
โอ้ ครับผม
คุณตาก็มีอาการอาจจะหลงหลงลืมลืมนะครับ
ครับ ครับ
ก็ก็นี่ก็เป็นอีกรายหนึ่งนะครับ อันนี้ความเร็วแน่นอนนะครับ
โอ้
แล้วก็มืดด้วย
ครับ
ครับ
ครับ รายสุดท้ายครับ
รายที่ห้าก็คือเมื่อวานนี้เองนะครับ
ครับ
เกิดเหตุรถจักรยานยนต์ตกสะพานนะครับ ที่ตำบลสองคอนอำเภอโพไซนะครับ ชื่อนายวิรัตโพสีอายุ สี่สิบเจ็ด ปีนะครับ ก็มาด้วยความเร็วไม่แน่ใจว่าอาจจะเหนื่อยแล้วก็เมาสุราด้วยนะครับเท่าที่ถาม
โอ้เมาอีก
วันนี้น้องผมลงพื้นที่พอดีได้ไปตรวจที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ครับ ก็เป็นห้ารายนะครับ เสียชีวิต
โอ้โฮ ครับ
ที่เกิดเหตุทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับ คุณธนโชติอยากฝากอะไรตอนท้ายสัปดาห์นี้ครับ
ครับก็อยากฝากคือทุกวันนี้อุบัติเหตุนะครับ อย่างเดือนที่แล้วนี่เสียชีวิต สามสิบหก รายนะฮะรวมแล้ว
สามสิบหกราย อืม
คนอุบลนี่ไม่แพ้ใครเลย ก็อยากฝากในเรื่องความเร็วนะครับ เรื่องความเร็วขอให้ลดลงนิดหนึ่งเพราะว่าสาเหตุอุบัติเหตุนี่มีการชนที่ด้วยความเร็วสูงและทำให้เสียชีวิตนะฮะแทนที่จะบาดเจ็บนะครับ
ครับ
แล้วก็เมาสุรานี่ก็มาเป็นอันดับต้นๆเหมือนกันนะครับ แต่ละเหตุนี้จะมีเมาสุรามา
เร็วและเมา
ถ้าเป็นไปได้ก็เมาอย่าขับนะครับ แล้วก็มืดก็ขับรถช้าๆกันหน่อยครับ
อืม ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ คุณธนโชติครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ